แนะนำเครื่องตอกบัตรยี่ห้อลักนะครับ QR-732 นะครับ ตัวนี้เป็น หน้าปัดนาฬิกาขนาดใหญ่ครับ มีทั้งระบบดิจิตอลและระบบอนาล็อกนะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้ รองรับ 6 ช่องเต็มนะครับ ก็คือ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ มีช่องเข้างาน มีช่องพักเที่ยงแล้วก็ช่อง OT นะครับ ตัวนี้ก็จะมีผ้าหมึก2สีนะครับ มีผ้าหมึกที่บอกเวลามาสายและกลับก่อนเวลาก็เป็นสีแดงนะครับ มาทำงานปกติก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตัวเครื่องรองรับพนักงานได้ถึง 1 คนถึง 500 คนนะครับ ตัวนี้ตัวระบบตอกวันที่แล้วก็ตอกหัวเข็มตัวนี้เป็นระบบทองเหลืองแท้นะครับ ใช้งานทนทานครับ มีแบตเตอรี่นะครับ เวลาไฟดับสามารถใช้ได้ ถึง 72 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้มีแบตเตอรี่สำรองในตัวครับ แล้วก็จะมีระบบ ตอกวันที่นะครับ วันที่แล้วก็ นาทีนะครับ แล้วก็เวลานะครับ ตัวนี้ก็จะบอกชั่วโมงบอกนาทีนะครับ ระบบการตอกให้เป็นอย่างนี้ ถ้าตอก ออกงานก็ ออกเที่ยงก็เป็นอย่างนี้นะครับ อยู่ที่เราตั้งครับ ตัวนี้ว่าเข้างานกี่โมงเป็นเวลาไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวเข็มก็เสียงดังฟังชัดนะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานครับ ตัวนี้ราคาของใหม่ก็อยู่ 19,000 นะครับ ตัวนี้เราขายถูกๆครับ ถ้าทักเข้ามาใน inbox นะครับ